รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตรับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและขอจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้า ทุกๆวันเสาร์ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่ง เป็นประจำเสมอมา ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการมาตลอดก็ขอให้ทุกท่าน ปราศจากทุกโศกโรคภัย ไวรัสโควิดอย่าได้มากลุ่มรุมได้มาทำร้าย ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิดแล้วก็ร่ำรวยมั่งมี เป็นเศรษฐีตลอดปีตลอดไปสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังรายการมาโดยตลอดนะ อาญาติโยมท่านสาธุชน เรียกวัน วิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งชาวโลกยอมรับนับถือว่าเป็นวันวิสาขบูชาโลก หรือว่าสหชาติยอมรับนับถือว่าเป็นวันวิสาขบูชาโลก ทั่วโลกยอมรับนับถือเพราะว่าเป็นวันที่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะทรงประสูติ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เมื่อทรงผนวดแล้วก็ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเช่นกัน แล้วก็เมื่อพระชนมายุแปดสิบพรรษาพระองค์ก็ทรงเสด็จ ดับขันธ์สู่ปรินิพพานในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะ แต่ว่าปีนี้ เป็นปีที่มีอธิกมาส ก็เลื่อนมาเป็นวัน เพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดคือมีแปดสองหนหรือสองครั้ง นะ แล้วก็ในช่วงนี้โยม ไวรัสโควิด หรือเชื้อไวรัส ก็แพร่กระจายขยายไปทั่วทุกมุมโลก ประชาชนคนทั้งหลายต่างตื่นตระหนกตกใจ ว่าไวรัสโควิดจะมากลุ่มรุมมาทำร้าย เราท่านทั้งหลาย ทุกคนหวาดระแวงภัย แต่ว่าโยมหลวงตาว่าโยมขาดอะไรไปอย่างหนึ่งขาดอะไร ขาดสติ ความมีสตินั้นเป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญ ทำไมหลวงตาจึงว่าขาดสติเพราะโยมมัวแต่เกรงไวรัสโควิด ว่าจะมีพิษมาทำร้ายโยมแต่โยมไม่เกรงแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาเพราะมัวแต่เกรงไวรัสโควิดอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา แม้แต่เข้าวัดปฏิบัติธรรมทำบุญใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาโยมก็ไม่กล้าไปตามวัดวาตามต่างๆหรือว่าบางวัดก็ไม่กล้าจัดงาน เพราะเกรงไวรัสโควิด แต่ว่าโยม ถึงจะมีเชื้อโรคไวรัสโควิดอย่างไรก็ตามถ้าเรา มัวเมาประมาทขาดสติไม่ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติตน ให้ ได้บุญกุศล คุณงามความดีได้สร้างบารมี ติดตัวเรารู้เป็นบุญต้นทุนของเราแล้ว ถ้าหากว่าไวรัสโควิดเข้ามากลุ่มรุมทำร้ายเราจริงๆแล้วถ้าเรารักษาไม่หาย ต้องล่วงลับดับชีพไปโยมเราไม่มีอะไรติดตัวไปเลยนะฮะโยมไม่ได้อะไรติดตัวไปเลย แต่ว่าโยม บางคนบางท่าน ก็ไม่มัวเมาประมาทไม่ขาดสติ เข้าวัดปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา แต่ก็ดังได้กล่าวแล้วไม่ประมาทไม่ขาดสติ สวมแมส ป้องกัน มีน้ำยา ล้างมือ มี ทุกสิ่งทุกอย่างป้องกัน โดยเฉพาะโยมที่วัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ที่นี่เราจะมีการฉีดยาฆ่าเชื้อ เป็นประจำนะฉีดยาฆ่าเชื้อ ถ้าหากว่าท่านผู้ใดมีเชื้อมาก็จะสูญสลายตายไป นะ ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วเรามีชื่อเครื่องเช็คอุณหภูมิ นะว่าอุณหภูมิในร่างกายเนี่ย สูงมากน้อยเพียงไรแต่ส่วนมากแล้วพอเช็คแล้วไม่มีใครมีอุณหภูมิสูงแล้วก็มีนะเรามีแมส สำหรับสวมให้ มี น้ำยา ล้างมือ มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเมื่อมาแล้วโยมก็เนี่ยได้มากราบ มานมัสการปิดทอง ขอพรหลวงพ่อโตหมอยาหลวงพ่อโตหมอยานี่สำคัญ สามารถขจัดปัดเป่าเชื้อไวรัสโควิดได้ และก็ยังมีอะไรมีความมือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรคหลวงตา ซึ่งได้สร้างมาตั้งแต่ไวรัสโควิดเข้ามารอบแรก ไวรัสโควิดมาแล้ว ถึงวัดหัวกระบือศูนย์สลายหายไปหมด แล้วฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรคหลวงตาเนี่ยโยม ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและในต่างประเทศ ที่นำไป ไว้สักการะบูชา โดยมีหลวงพ่อโต ในอุโบสถนี้เป็น พระประธานมีพระกริ่งวิบูลย์สุขมี ฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์พิชิตโรคมียันป้องกันภัยมียันอะไรยันมงกุฎพระเจ้า พระคาถาป้องกัน เชื้อโรคไวรัสทั้งหลายทั้งปวงและแต่ว่าโยมก็ต้องไม่ประมาทไม่ขาดสติในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดกระบือนี้ด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ศาสดาทุกศาสนาเกล้าขอกราบรัตนา ขอเชิญท่านเสด็จลงมา สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและขอเชิญท่าน เมตตาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาปกป้องคุ้มครององค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนาน ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงปราศจากไวรัสโควิดอย่าได้มีพิษมากลุ่มลุมทำร้ายขอทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆและงดเว้นการสัมผัสเพื่อความปลอดภัยห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยเทียนทะเล สิบเก้า ตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ